มาดูเจ้า เจอกับโรงเรียนบ้านตูมครับ Ladies and gentlemen, welcome to see soccer game.
ช่วยกันเล่นนะครับ ชนะได้ยิ่งดีอย่าไปหวังเสมอเข้าใจไหมครับเออเล่นให้เต็มที่
เดี๋ยวนี้แต่ละโรงก็จะมีรุ่นเล็กครับ
ข้าว
เราค่อยส่งต่อไปรุ่นใหญ่เรื่อย
กลางกันเด้อ ขึ้นกับปกป้องให้ยืนหน้า พยายามถ่ายบอลหลังให้ขาดนะครับหลังให้
ๆไปครับเป็น เมืองแกพิษครับ สิบห้าพี่หญิงครับเมืองแกพิษ เจอกับโรงเรียนบ้านแคนนะครับ ขอเชิญทั้งสองทีมเลยครับ มาดูคู่นี้ครับ สมรเจ้าภาพ ได้แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องในชุมชนมาเชียร์ลูกหลานเต็มที่ เพราะว่าอยู่ใกล้ตรงนี้เอง เจอกับบ้านตูมครับ อยู่ติดแม่น้ำมูล มาดูครับหมายเลขสามครับคุณเพลินครับ ปีกขวาจอมห้าวครับหมายเลขสาม ทุ่มไปให้เพื่อนหมายเลขสิบ ไม่ผ่าน สิบสองครับยังได้อยู่เตะบอลสกัดลูกนี้ออกไปครับ โอ้ หมายเลขห้าครับ แกตั้งใจทุ่มมากครับ คุณพอด หมายเลขแปดตะเมืองครับโอ้ขออภัยบ้านตูมครับ จิ้มไป ไม่ผ่านกองหลังของทางสมน จิ้มมาไม่ไม่ถึงครับโอ้โห เอาเลย เออ โอ้ปีนี้เมืองแกพิษส่ง ฟุตบอลหญิงมาด้วยครับขอบคุณท่านผู้บริการแล้วก็สตาฟโค้ช แล้วก็โรงเรียนบ้านแคนด้วย มาดูกันต่อครับหมายเลขสิบครับ ไปทางซ้ายไปแล้วครับไม่มียิ้มไปเพื่อนหมายเลขห้าแปด แปดจริงเลยครับโอ้ มาแล้วครับ ยูทูบเบอร์ของเรา เดินผ่านไปแล้วครับ ออกสนามสองครับ สิบห้าพี่หญิงครับ เมืองแกพิษ ช่วยดูแล ทางสมุนครับของเราในปีนี้ครับ ขอกราบขอบพระคุณชาลุงนิ่งครับ โยนบอลกันไปนะประตูลูกนี้มาครับผู้สาประตูช่องว่างไปยังได้อยู่หมายเลขสิบ ตักบอลมาประตูนี้อ้อยแม่เหินไปหมดเลยครับ บูรศิลป์มองครับลูกแฮนด์บอลครับ โยนไปให้เพื่อนไปถึงครับหมายเลขแปดว่าไงไม่ผ่านกองหลังของทางสมนครับหมายเลขหกครับคุณโตโน่ บอลตูมครับทุ่มไปเพื่อนหมายเลขห้า เกมมาให้สิบสองต่อ หมายเลขสิบครับเอาบอลลงจ่ายเพื่อนทางหลังเพื่อเริ่มต้นเกมใหม่ จ่ายบอลไปยังได้อยู่ที่บ้านตูมครับหมายเลข คุณพอดครับ เกมบอลเข้ามากลางให้เพื่อนหมายเลขสิบ จะไปทางไหนดี หาบอลไม่เห็น หมายเลขสามมาปั๊มโอ้โหแกร่งจริงๆครับนี่ผู้เล่นของทาง บ้านตูมครับหมายเลขสิบสอง นี่ครับกองหลังของทางบ้านตูมครับสกัดบอลออกข้างครับ โดนบอลไปหน้าประตูผู้รักษาประตูชกบอลมาหมายเลขสิบลูกนี้โอ้ หมายเลขหกครับมองหาเพื่อนอยู่ว่าจะให้ใครดีเพื่อนไปสูงเหลือเกิน โอ้ ไปถึงครับ โอ้ยหาลูกไม่เห็นหมายเลขแปด หมายเลขสิบสมนหมายเลขหกกองหลังมายังไงครับลูกนี้ตัดสินใจครับหวดลูกออกข้างไปเลย ไม่ผ่านบ้านตูมครับ ยังได้อยู่ที่สมน โยนบอลไม่ค่อยดี เอาละครับงานนี้ครับบ้านตูมครับหมายเลขแปดจิ้มบอลให้ทางขวา กองหลังหมายเลขห้ากับห้าครับห้าเจอห้าห้าห้า อืม ห้าห้า ห้าอยู่ฟ้าครับสกัดบอลออกไป บ้านตูมครับจะทุ่มบอลเข้ามาให้ใครครับ จ่ายบอลไม่ผ่านครับ ไปแล้วครับคุณพอดครับ ทิมบอลเข้ามาไม่ผ่านครับแม่กองหลังยืนดีจริงครับหมายเลขหก สกัดบอลออกข้างอีกแล้วครับเป็นลูกทุ่มของทางสมน จะทุ่มโดยครับหมายเลขหกโตโน่ครับทุ่มบอลไปให้หมายเลขแปด สกัดบอลเข้ามาถึงไหมไม่ถึงโอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ครับ หมายเลขสิบของทางบ้านตูมครับ สุดยอดทีเดียวครับแม่ แต่ก็โดนผู้เล่นของทางสมนครับสกัดบอลออกไป อีกแล้วครับท่าน แซวได้เนาะ <laughs> จะ เออถูกต้องครับการทุ่มก็อย่ากระโดดครับอย่ายกขา มาว่ากันต่อครับหมายเลขสิบครับทีมบอลไม่ผ่านผู้เล่นสมนครับดีดบอลมา บ้านตูมโอ้โหนี่ไม่โดนครับเพื่อนยังช่วยได้ หมายเลขสามยังดีดบอลไปลูกนี้มีตัวตามไหมครับสมนไม่มีครับผู้เล่นกองหลังก็เอาลูกนี้หลุด โตโน่โอ้โหเตะบอลครับ ไม่ผ่านหมายเลขแปดกับหมายเลขหก สุดยอดนะครับหมายเลขหกนี่คุณโตโน่เลย มนุษย์เหล็กจริงๆจ่ายหมายเลขสาม เอา เอา เออ ลูกนี้อยู่บ้า อยู่ฟ้า ครับ หมายเลขแปด เล่นบอลสั้นให้หมายเลขห้าจิ้มบอลต่อครับ ล็อกบอลหนึ่งครั้ง เอาละครับหมายเลขแปดจิ้มต่อ ห้าเล่นกันอยู่สองคนนั่นแหละครับ ลูกนี้มายังไงครับทันแล้วทันแล้วทันแล้ว หมายเลขหกครับเห็นแต่รูปร่างนี้วิ่งเร็วทีเดียวนะครับ อืมรูปร่างไม่เป็นอุปสรรคหมายเลขสามครับมาดักบอลได้จิ้มบอลให้หมายเลขสิบลูกนี้เหิน หก โอ้ ให้เพื่อน คุณต้นกล้า หมายเลขสาม ตัดบอลเข้ามาลูกนี้ไม่ผ่านลุดไปลุดลูกนี้ไอยังหน้าอาเยโซโอ้
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาขึ้นเวลาได้ครับ
โอ้ยบอลไปถึงหน้าแล้วเลี้ยงกลับมาหลังทำไม ได้บอลแล้วเข้าร่มเข้าร่ม เข้าร่มเลย ชี้เลี้ยงเลยชี้ ดีแล้วจับดีแล้ว
ตัวเล็กครับแต่ใจใหญ่
ระวังนะตะวันลูกนี้มันยิงไกล
ตรงไปแล้วครับลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ พักพายก่อนครับไปครึ่งเวลาหลัง บ้านตูมก็ ลงมาตั้งที่เขตประตูครับ บ้านตูมครับได้ทุ่มครับ ทันไหมครับหมายเลขสาม ไม่ทันครับ เกมต่อเนื่องครับมาดูครับลูกนี้ครับ ราชาลูกนิ่งเปิดบอลไปครับไม่ผ่านครับทางบ้านตูมอ้าวลูกนี้ไปสามยิงลูกนี้ไปอ้าวหัวซ้ำไปเลย อ้าวลูกนี้ชิปนี่ก็โอ้ย พระเจ้าอยู่บอลบอลก็มาไม่ผ่านครับผู้เล่นของทางสมนครับลูกนี้ไปแล้วครับหมายเลขสิบครับจอมพลิ้วของทางบ้านตูมครับไปแล้วครับ ผู้ตัดสินนะครับต่อแล้วว่าเป็นลูกออกครับไปลูกนี้โค้งมากองหลัง เบอร์หกครับผ่านแกยากจริงๆครับ เปลี่ยนตัวไปแล้วเป็นคุณโตโน่ครับทุ่มให้ หมายเลขสาม เปลี่ยนตัวครับเรียกเลยครับ หมายเลขห้าลงไปพักนิดนึงครับกลับมาแล้ว โอ้ลูกนี้ไม่เป็นไรครับ สามยิงลูกนี้ว่าไงโอ้ย แม่นครับแม่นจริงๆครับมันเลยไปฉลุ หมายเลขห้าครับตรงนี้ อยู่ฟ้าครับสกัดบอลแบบนิ่งๆครับคุณโปรด ชิปตรงนี้ช้าอีกแล้วครับ โอ้ ตามมาแก้บอลจะได้ครับผู้เล่นของทางบ้านตูมครับสกัดบอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของทางสมอนครับ ดีดไปเพื่อนครับหมายเลขแปดหมายเลขหกครับลูกนี้หมายเลขหกเช่นเดียวกันหมายเลขสิบครับจอมพิวเจอหกครับโอ้โหแกเทคนิคครับดีดนิดเดียวครับลูกนี้ สุดทุ่มไปถึงไหมไม่ถึงครับติดผู้เล่นสมอนยังได้อยู่ ไปถึงหมายเลขแปด ล็อกหนึ่งครั้ง หมายเลขสามตามไปหมายเลขหก หมายเลขห้า ผู้ตัดสินดูแล้วนะครับเออ ลูกเตะฟรีคิกของทางบ้านตูมโอโย ไอ้ยา
ต้องยิง
ไอ้เย่โอ้ ไม่รู้จะว่าจะไหน คุณโปรครับ ผู้ตัดสินชี้หมายเลขสิบห้าครับนาวิน โอนลูกนี้ถึงไหม โอเคครับผู้เล่นของบ้านตูมครับปล่อยลูกออกไปเป็นลูกทุ่มของทางบ้านตูมครับ มองหาเพื่อนทุ่มให้ หมายเลขห้าครับทีมบอลมาให้เพื่อน หมายเลขแปดครับ แต่ละทีมก็จะมีตัวเด่นของแต่ละทีมนะครับ หมายเลขหกครับตรงนี้ดีด สุดยอดจริงๆครับกองหลังครับหมายเลขหกของทางบ้านตูมครับ บอลแกแน่นและแม่นมาก สุดยอด ตัวคุมเกมด้วย สมนยังได้บุกครับหมายเลขสามมาแล้วประตูว่าไงตรงนี้ผู้สามประตูตัดสินใจครับไม่ใช้มือครับ ใช้ขาครับ หน้าประตูครับมาแล้วตรงนี้อ้าวนาวินโอ้ ซ้ายธรรมชาติ โอ้น่าเสียดายครับสมนอ้าวลูกนี้คุณยูฟ่าครับ
พระเจอบ้านนานวล สนมศึกษาการเจอโรงเรียนบ้านนาศรีสุขครับนักกีฬาพร้อมแล้วข้างสนามเลยครับ
สิบเก้าครับคุณแฟนครับจ่ายบอลไหลไปหมายเลขสาม คุณเพลินว่าไง โอ้โหเกมม้วนครับลูกนี้ได้ครับหมายเลขสามจะยิงไหมไปครับ โอ้โหหมายเลขหกอีกแล้วครับ
เข้ารับจบ
เรียกเลยครับถ้าจะเปลี่ยนมาหน้าประตูแล้วลูกนี้มาไงผู้สามตูช็อกออกไปครับ
อนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับโรงเรียนอนุบาลจอมพระกับบ้านนานวลที่แข่งแล้วครับเมื่อวาน เนื่องจาก
บ้านตูมไปครับเปลี่ยนกับหมายเลขหก ล็อกหนึ่งครั้งครับจิ้มบอลให้เพื่อนที่บอลหมายเลขเจ็ดมาช่วยได้ครับตรงนี้ของกลางครับหมายเลขสามจิ้มบอลให้หมายเลขสิบสิบจะให้ใครจะไปเองไหมไปเองไหม หมายเลขสิบโยนบอลไป ดีด ทางเท้าด้านนอกไม่ผ่านทางบ้านตูมอยู่ฟ้าลูกนี้ตกเข้าไป ยังมา แย่งบอลได้อีกครับ หมายเลขเจ็ดครับเข้มแข็งเลยครับคุณพ่อมาเชียร์อยู่ หกครับตรงนี้ ลุ้นไม่ลุ้นครับโยฟ่าครับไม่ให้ผ่านหมายเลขแปด ส่งต่อให้ ลูกนี้ครับหมายเลขหกครับบังไว้ก่อนยังไปได้อยู่ไหมครับหมายเลขสิบ ไม่ผ่านครับหมายเลขห้าครับรอจังหวะสองอยู่ลูกนี้เตะบอลเข้าไปถึงสิบเก้าว่าไงครับคุณแปม อายะ หมายเลขสิบจิ้มไปผ่าน ได้ไหม โอ้โหบ้านตูมครับ อยู่ทุกที่ทุกเวลาเลยครับบ้านตูม ทีมบอลได้หมายเลขสามไปแล้วครับคุณเพลิน โอ้ยความแข็งแกร่งครับ ผู้เล่นบ้านตูมครับมาเบียดเอาบอลไม่ได้ครับหมายเลขสองส่งให้แปดแปดจะให้สิบไหม ลุกแล้วยังได้อยู่ครับตัวนี้ เอาแล้วครับยังมีครับยังมีสมองยังมีตัวสุดท้ายอยู่ ทีมไปหมายเลขสิบไปแล้วนะครับหมายเลขสิบลูกนี้ มีหน้าอยู่หนึ่งตัว โอ้ อู่เสียนว่านั่งเล่น ฮามิดยิงระเบิด มาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้ว่าไงผู้สาผู้ชมมาได้ครับโอ้โห สุดยอดกว่าคือประตูครับนี่หมายเลขสองครับหลอกพลิกไป ผู้ตัดสินรบนะครับนี่กำลังจะไปรบเฮ้เฮ้ เอาคู่ต่อไปครับแล้วครับ เสื้อ สี แนวเดียวกับ ปฐม